พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง รับใช้อย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอถือโอกาสนี้ที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ฟังที่ปรารถนาอยากจะเป็นผู้อุปการะในการช่วยเราดูแลเลี้ยงดูเด็กๆในพันธกิจของเรานะครับคุณผู้ฟังสามารถดูรายละเอียดต่างๆในการจัดส่งข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ทางไปรษณีย์ได้ตรงหน้าจอของรายการของเรานะครับหรือจะดูหมายเลขบัญชีที่จะสนับสนุนเป็นปัจจัยก็อยู่ที่หน้าจอด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ฟังมีความประสงค์มีความตั้งใจอย่างไรในการที่จะสนับสนุนพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ก็เลือกในการมีส่วนได้ตามความเห็นชอบของท่านนะครับขอพระเจ้าได้อวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่านที่มีส่วนในการระลึกถึงพวกเราทั้งหลายตลอดมานะครับ คุณผู้ฟังครับในพระวจนธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะศึกษาร่วมกันนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่นายร้อยคนหนึ่งที่เป็นชาวโรมได้มาขอให้พระเยซูคริสต์มีโอกาสไปรักษาทาสของเขาที่ป่วยหนักจนเกือบจะตายนะครับซึ่งจากท่าทีนี้เองนะครับนอกเหนือจากการที่เขามีใจเมตตาปราณีมีความเมตตากรุณาต่อทาสของเขาแล้วนะครับเขาไม่ได้มาขอให้พระเยซูรักษาหรืออวยพรชีวิตของเขาเองแต่ว่าเขาขอพระเยซูให้รักษาทาสของเขานี่เป็นน้ำใจประการหนึ่งมุมหนึ่งที่เป็นบทเรียนสำหรับเราทั้งหลายจากชีวิตของนายร้อยคนนี้ได้นะครับและอีกประการหนึ่งที่เราน่าจะนำมาเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตของเราด้วยนะครับซึ่งพระเยซูก็ชมเชยในท่าทีของนายร้อยคนนี้นะครับเพราะว่าเมื่อพระเยซู เสด็จมาใกล้จะถึงบ้านของนายร้อยแล้วนะครับนายร้อยฉุกคิดขึ้นได้ว่าตัวเขาเองและครัวเรือนของเขานั้นเป็นคนต่างชาติและไม่สมควรที่จะต้อนรับพระเยซูให้เข้ามาในชายคาบ้านของเขาและเขาก็มีความเชื่ออย่างเข้มแข็งว่าในสิทธิอำนาจของพระเยซูในการที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆได้นั้นเปรียบเสมือนสิทธิอำนาจตามคำสั่งของทหารเหมือนกับที่เขาอยู่ในแวดวงทหารว่าทหารชั้นผู้ใหญ่ก็มีอำนาจในการจะสั่งทหารชั้นผู้น้อยให้กระทำตามคำสั่งได้ทันทีนะครับและพระเยซูคริสต์เองในมุมมองของนายร้อยคนนี้ก็รู้ว่าพระเยซูนั้นเป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและสิทธิอำนาจของพระองค์นั้นสูงส่งนะครับสูงสุดพระองค์สามารถที่จะตัดสินใจในการที่จะรักษาใครก็ได้มีสิทธิ์อย่างไรก็ได้ดังนั้นถ้าหากว่าพระองค์ทรงมีพระเมตตาในการที่จะรักษาทาสของเขาจึงไม่จำเป็นที่พระเยซูจะต้องลำบากเข้าไปในชายคาในบ้านเรือนของเขาที่เป็นมลทินแต่พระองค์เพียงแก่ตรัสหรืออนุญาตและสั่งให้ทาสของเขาหายทาสของเขาที่ป่วยอยู่ก็จะหายได้เหมือนกับทหารสั่งให้ทหารชั้นผู้น้อยปฏิบัติตามหน้าที่ยังไงอย่างนั้นนะครับซึ่งจากท่าทีนี้เองพระเยซูคริสต์ได้กล่าวชมเชยความเชื่อของเขาให้สาวกและให้ชาวยิวให้บรรดาประชากรทั้งหลายที่ติดตามมาฟังพระเยซูสอนนั้นได้เห็นว่าพระองค์ไม่เคยพบความเชื่อที่ยิ่งใหญ่มากเท่านี้ในท่ามกลางคนอิสราเอลเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าอยากจะให้เราทั้งหลายได้เลียนแบบท่าทีของนายร้อยคนนี้ว่าเราจะมีความเชื่อมั่นและเชื่อฟังในสิทธิอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเราในการกระทำทุกสิ่งตามอธิปไตยของพระองค์ถ้าเราเชื่อสุดจิตสุดใจแล้วทุกสิ่งเป็นไปได้ตามพระประสงค์ของพระองค์แน่นอนนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่เจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยครับ พระธรรมลูกาบทที่เจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสิบ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การทรงรักษาทาสของนายร้อย เมื่อพระองค์ตรัสคำเหล่านั้นให้ประชาชนฟังเสร็จแล้ว พระองค์จึงเสด็จเข้าไปในเมืองคาเปอร์นาอูม มีทาสของนายร้อยคนหนึ่งที่นายรักมากป่วยเกือบจะตายแล้ว เมื่อนายร้อยได้ยินเรื่องพระเยซูจึงส่งผู้ใหญ่บางคนของพวกยิวไปอ้อนวอนเชิญพระองค์เสด็จมารักษาทาสของเขา พวกเขาจึงไปหาพระเยซูแล้วก็อ้อนวอนพระองค์ด้วยใจกระตือรือร้นว่า นายร้อยคนนั้นเป็นคนที่พระองค์สมควรจะทำสิ่งนี้ให้ เพราะว่าท่านรักชนชาติของเราและสร้างธรรมศาลาให้เรา พระเยซูจึงเสด็จไปกับพวกเขา เมื่อไปเกือบจะถึงบ้านอยู่แล้ว นายร้อยก็ให้เพื่อนๆไปหาพระองค์ทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าขออย่าได้ลำบากเลย เพราะว่าข้าพระองค์เป็นคนที่ไม่สมควรจะรับพระองค์เข้าใต้ชายคาบ้านของข้าพระองค์ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงเห็นว่าเป็นการไม่สมควรด้วยที่จะไปหาพระองค์ ขอเพียงแต่รับสั่ง ทาสของข้าพระองค์ก็จะหายโรค เพราะว่าข้าพระองค์เองก็อยู่ใต้อำนาจทหาร และมีทหารที่อยู่ใต้อำนาจ ถ้าข้าพระองค์บอกคนนี้ว่าไป เขาก็จะไป ถ้าบอกคนนั้นว่ามา เขาก็จะมา ถ้าบอกทาสของข้าพระองค์ว่าทำสิ่งนี้ เขาก็จะทำ เมื่อพระเยซูทรงได้ยินคำเหล่านั้นแล้ว ก็ประหลาดพระทัย จึงทรงเหลียวหลังตรัสกับฝูงชนที่ตามพระองค์มาว่า เราบอกพวกท่านว่าเราไม่เคยพบความเชื่อมากเท่านี้ แม้แต่ในอิสราเอล เมื่อพวกที่นายร้อยส่งมานั้นกลับถึงบ้าน ก็เห็นทาสคนนั้นหายเป็นปกติแล้ว จบพระธรรมลูกาบทที่เจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสิบ คุณผู้ฟังครับ นายร้อยคนที่ถูกกล่าวถึงในเรื่องนี้นะครับเป็นชาวโรมและเป็นทหารโรมซึ่งเป็นนายทหารที่ได้นำทัพร้อยคน จากคำบอกเล่าของผู้ปกครองชาวยิว นายร้อยคนนี้ได้เปลี่ยนศาสนามาเป็นศาสนายิวและเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า เขารักชนชาติยิวและได้สร้างธรรมศาลาให้คนยิวด้วย ด้วยความเป็นคนใจดีทำให้เขารักทาสของเขามาก คนจำนวนมากมายที่มาหาพระเยซูในสมัยนั้นส่วนใหญ่มาเพื่อขอความช่วยเหลือให้กับตนเองหรือลูกของตน แต่มีนายร้อยคนนี้เพียงคนเดียวที่มาเพื่อขอความช่วยเหลือให้กับทาสของตน เขาไม่ได้ปล่อยให้ทาสของเขาต้องนอนเจ็บป่วยอยู่บนเตียงอย่างเฉยเมย แต่ได้พยายามหาทุกวิถีทางที่จะรักษาโรคนั้นให้หาย และไม่ได้พาเข้าไปหาหมอที่รักษาโรคทั่วไป แต่ได้ทูลขอพระคุณของพระเยซูเพื่อการรักษาเท่านั้น แต่ถ้าในทางกลับกัน หากนายร้อยเป็นผู้ที่ต้องเจ็บป่วยก็คงไม่มีวิธีใดที่จะดีไปกว่าการที่ทาสจะกระทำเพื่อเจ้านาย คุณผู้ฟังครับเมื่อเรานำเอาท่าทีที่นายร้อยมีต่อทาสมาเป็นท่าทีของเราบ้าง ถ้าเราได้ศึกษาชีวประวัติของพระเยซูดีแล้วเราก็จะได้เห็นว่าพระองค์ไม่เคยทรงกระทำอะไรเพื่อตัวของพระองค์เองเลยนะครับ ชีวิตทั้งหมดของพระเยซูทรงดำเนินอยู่เพื่อพระสิริของพระเจ้าและเพื่อคนอื่นทั้งสิ้น แม้ว่าชีวิตของนายร้อยจะไม่เหมือนชีวิตของพระเยซูคริสต์ก็ตามที แต่การที่เขามีน้ำใจต่อทาสของตนนั้นย่อมเป็นพยานหลักฐานได้ว่า เขาได้นำเอาน้ำใจที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์มาเป็นน้ำใจของตัวเขาเองดังนั้นหนุนใจเราที่จะให้เลียนแบบชีวิตของนายร้อยคนนี้ด้วยนะครับ นายร้อยคนนี้กล่าวว่า พระองค์เจ้าข้าอย่าลำบากเลยเพราะว่าข้าพระองค์เป็นคนไม่สมควรที่จะรับเสด็จพระองค์เข้าใต้ชายคาของข้าพระองค์ นี่เป็นถ้อยคำของนายร้อยที่กล่าวกับพระเยซูในขณะที่พระองค์กำลังเสด็จมาอย่างบ้านของเขา เขาได้เชิญพระเยซูให้มารักษาทาสของเขาที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ด้วยใจเมตตา แต่เมื่อกลับมาคิดดูอีกครั้งด้วยจิตใจที่เคารพยำเกรงพระเยซูจึงอดคิดไม่ได้ว่าตนเองเป็นเพียงผู้เล็กน้อยและต่ำต้อยมากเมื่อเทียบกับพระเยซู จึงไม่สมควรที่จะรับเสด็จพระองค์ให้เข้ามาในบ้านของตน นี่แหละเป็นลักษณะความถ่อมใจอย่างที่สุดของเขา เพราะเขาเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงมีฤทธานุภาพสูงสุด เพราะฉะนั้นเขาจึงเชื่อว่าแม้โรคร้ายจะร้ายแรงมากเพียงไหนก็ตาม ถ้าพระองค์ทรงพอพระทัย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเวลาใด พระองค์ก็สามารถที่จะรักษาโรคนั้นให้หายได้ เพราะเขาเชื่อว่าโรคร้ายทุกอย่างยอมเชื่อฟังฤทธิเดชของพระองค์ เหมือนดังที่ทหารยอมอยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้บังคับบัญชา ซึ่งเป็นการเชื่อฟังอย่างสิ้นเชิงของนายร้อย เขาละทิ้งความเป็นตัวตนของเขาเองทั้งหมดเมื่ออยู่จำเพาะพระพักตร์พระเยซู เขาลืมว่าตัวเองเป็นชาวโรมที่มีตำแหน่งสูงเป็นถึงนายร้อยซึ่งมีทหารอยู่ใต้บังคับบัญชาถึงร้อยคน และพระเยซูทรงเป็นแค่ยิว เขาลืมแม้กระทั่งว่าเขามีสิทธิเป็นพลเมืองของโรม ซึ่งบรรดาชาวโรมในสมัยนั้นมีความภาคภูมิใจมาก ด้วยเหตุที่เขามีความเชื่ออย่างสิ้นเชิงว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงสร้างและทรงปกครองจักรวาลที่เต็มไปด้วยฤทธานุภาพ จึงทำให้เขาเชื่อว่าถ้าพระเยซูทรงปรารถนาที่จะกระทำสิ่งใด พระองค์ก็สามารถทำสิ่งนั้นได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือเมื่อไหร่ก็ตาม พระเยซูได้ตรัสว่า เราบอกท่านทั้งหลายว่า แม้ในพวกอิสราเอล เราไม่เคยพบศรัทธามากเท่านี้ คำกล่าวนี้ถือเป็นคำชมเชยของพระเยซูที่มีต่อความเชื่อของนายร้อยคนนั้นนะครับ พระองค์ได้เสด็จเข้ามาในโลกก็เพื่อไถ่บาปมนุษย์ทุกคน ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงไม่ทรงแบ่งแยกระหว่างคนยิวกับคนต่างชาติ เมื่อพระองค์ทรงพบความเชื่อในคนต่างชาติ ซึ่งไม่สามารถพบเห็นได้ในชาวยิวที่ถือดีว่าตัวเองเป็นผู้ที่ได้รับการทรงเลือกพิเศษจากพระเจ้า และมักจะคิดว่าตนเองเป็นผู้ที่มีความเชื่อที่มั่นคงที่สุด ซึ่งจากลักษณะความเชื่อของพวกเขาเหล่านี้เองที่ทำให้พระองค์รู้สึกเสียพระทัยอย่างมากมายในประชากรของพระองค์ เมื่อพระเยซูทรงทราบว่าพวกยิวผู้ซึ่งสมควรต้อนรับพระองค์ก่อนคนอื่นๆ กลับได้ปฏิเสธพระองค์ได้ละทิ้งพระเมสสิยาที่ชนชาติยิวทุกคนเฝ้ารอคอยอยู่ ไม่เชื่อฟังพระองค์ แต่กลับเดินหน้ากระทำความผิดด้วยการข่มเหง พระองค์จึงทรงยึดพระพรแห่งพระคุณซึ่งพวกเขาควรจะได้รับไปให้แก่คนต่างชาติ ด้วยเหตุนี้พระทัยของพระเยซูจะไม่ทรงระทมทุกข์ก็หามิได้ เพราะชนชาติอิสราเอลควรจะเป็นคนที่มีความเชื่อก่อน ควรจะได้พบกับพระคริสต์และได้รับความรอดก่อน จึงจะไปถึงคนต่างชาติ ซึ่งถือว่าเป็นลำดับของข่าวประเสริฐ และเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงปรารถนา แต่สิ่งที่มีค่าเหล่านี้กลับถูกค้นพบในคนต่างชาติ ซึ่งก็เป็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า และเป็นความโปรดปรานของพระองค์ แน่นอนว่าไม่ใช่คนยิวทุกคนจะมีท่าทีของการไม่เชื่อฟังเช่นนี้ เพราะคนทั้งหลายที่ได้ติดตามพระเยซูนั้น ส่วนใหญ่ก็เป็นคนยิวด้วยทั้งนั้น รวมทั้งอัครทูตสิบสองคนด้วย แต่ก็เป็นการยากมากที่จะหาคนในพวกยิวที่มีความเชื่ออย่างไม่หวั่นไหวเหมือนกับความเชื่อของนายร้อยคนนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับขอให้เราเชื่อพระเยซูด้วยความจริงใจหมดจิตหมดใจเหมือนกับนายร้อยคนนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่อธิบายสรุปในพระธรรมลูกาบทที่เจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสิบมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งมีใจความว่า ระหว่างที่รอพระเยซูเสด็จมานั้น นายร้อยก็คิดเกรงใจพระเยซู เขารู้สึกว่าเป็นการไม่คู่ควรที่บ้านของเขาเนี่ยจะต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า และยิ่งไม่สมควรที่จะไปขัดจังหวะงานรับใช้ของพระองค์ที่กำลังเดินไปข้างหน้า ดังนั้นเขาคิดว่าขอเพียงพระองค์ตรัสสั่ง คนป่วยก็จะหายอย่างแน่นอน นายร้อยมีความเชื่อเช่นนี้เพราะเขาได้เรียนรู้ถึงความเด็ดขาดของสิทธิอำนาจตามคำสั่งของระบบทหารนะครับ ความเชื่อเช่นนี้ของนายร้อยนั้นพิเศษมากเพราะว่าโดยปกติคนก็มักจะคาดหวังให้พระเยซูเอาพระหัตถ์มาวางหรือทรงทำการอัศจรรย์บางอย่างให้เห็นกับตาเหมือนอย่างที่เคยทำทำกันมา แต่ว่านายร้อยคนนี้ไม่ได้คาดหวังให้พระเยซูต้องทำแบบที่เคยทำมา ความเชื่อของเขา ไม่ได้ตั้งอยู่บนวิธีการทำพันธกิจ แต่ว่าความเชื่อของเขานั้นตั้งอยู่บนสิทธิอำนาจในคำสั่งของพระเยซู คุณผู้ฟังครับวันนี้เรามั่นใจหรือเชื่อมั่นในวิธีการทำพันธกิจอันใดหรือไม่ พระเยซูจำเป็นต้องทำตามวิธีเดิมทุกครั้งหรือไม่ การเชื่อในพระดำรัสหรือคำสั่งของพระเยซูนั้นเป็นแก่นสารสำคัญอย่างไรบ้างในงานรับใช้พระเจ้าของท่าน การมีอิสระที่จะออกนอกกรอบของวิธีการที่ผ่านมาทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์และพึ่งพิงพระเจ้ามากขึ้นหรือไม่อย่างไร คุณผู้ฟังครับขอให้เราใคร่ครวญถึงการรับใช้ของเราและทูลขอที่พระเจ้าจะทรงปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระจากกรอบวิธีการเดิมๆและหันมาพึ่งพาสิทธิอำนาจคำสั่งของพระเจ้าให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ข้าอ่อนแรงพระเจ้าทรงฤทธิ์ ได้ทรงช่วยให้พ้นความผิด ข้าจะสุขตลอดเป็นนิจ เมื่อข้าเดินใกล้ชิดพระเยซู ขอให้ข้าเดินไกลพระองค์ ให้จิตใจเชื่อถือมั่นคง เดินไกลชิดทุกวันไม่ลง ขออยู่ไกล อยู่ไกลทุกชั่วโมง อยู่ในโลกนี้แสนเหนื่อยล้า ถ้าผิดพลาดใครจะรักษา ใคร จะแบกภาระของข้า มีแต่พระ เยซูพระผู้ช่วย เมื่อชีวิตอ่อนแรงของข้า ถึงคราวที่จะมรณะ โอ้นำวิญญาณให้ปลอดภัย สู่สวรรค์ กับพระองค์เสมอไป ข้า อ่อนแรงพระเจ้าทรงฤทธิ์ ได้ทรงช่วยใพ้นความผิด ข้าจะสุขตลอดเป็นนิจ เมื่อข้าเดินใกล้ชิด พระเยซู ขอให้ข้าเดินไกลพระองค์ ให้จิตใจเชื่อถือมั่นคง เดินใกล้ชิดทุกวันไม่ลง ขออยู่ไกล อยู่ไกลทุกชั่วโมง อยู่ในโลกที่แสนเมื่อยล้า ถ้าผิดพลาดใครจะรักษา ใครจะแบกภาระของข้า มีแต่พระ เยซูพระผู้ช่วย เมื่อชีวิตอ่อนแรงของข้า ถึงคราวที่จะมรณะ โอ้นำวิญญาณให้โปรดภัย สู่สวรรค์ กับพระองค์เสมอไป